สวัสดีญาติธรรมคณะมิตรประชา ๐๑ มีนบุรีทุกท่านด้วยความเคารพและคิดถึงค่ะ รวมกันญาติมิตรคู่คิดวัยทอง รวมพี่รวมน้องท่องบุญด้วยกัน หลายร้อยชีวิตมีจิตผูกพัน มิตรประชาสังสรรค์เพื่อธรรมดำรง อาจารย์เปรียงเกตแก้วประพันธ์บทกลอนสาธุขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสาธุสวัสดีค่ะ
ไปพระแม่กวนอิมมา
เต็มก็รออีกรอบเดี๋ยวเขาไปส่งแล้วเขาลงมารับอีก
ขึ้นเลยขึ้นเลย เต็มรออีกรอบหนึ่ง
ถ้าเต็มเกินไปเดี๋ยวมันจะล้น
ขึ้นมาลุงขึ้นมา
ยางจะแตกเอา
รอรอบหลัง อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
โอเคขอบคุณ
เอาคนหน้ามาดีแล้วล่ะ รอ
มายืนตรงนี้มายืนกลางๆมายืนกลางๆนี้ยืนแบบเดียวผมนี่แหละขยับชิดเข้ามาเขาจะเอาศาลาหลังนู้นเขาไม่ได้เอาเจ้าแม่นี่
ท่านพี่ก็เถิบมาทางนี้หน่อย
เนี่ย ก็ โอเคจะอะไรก็ว่าไปจะยังไงก็ว่าไปจะพูดอย่างนี้ก็ได้โอเค
พร้อมแล้วบอกนะ
มาป้าก็ถ่ายให้ ไม่ต้องละ ดีละ
เอาผู้หญิงก่อนไหมอ่ะ
เฮ้ยกำแพงเมืองไทย กำแพงเมืองไทยให้เข้าไปดิเข้ามาเข้ามา ไม่เห็นกำแพงแล้ว ไม่บังกำแพงนะ
พี่ยืน พร้อมแล้วบอกแล้วพร้อมนะ เห็นทักกล้องกันหน่อย
ฮัลโหล 01 มีนบุรีนะคะ มาเที่ยววัดร่องขุ่นค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ขอบคุณช่างภาพนะคะ คุณแป้ง
วัดร่องขุ่นยินดีต้อนรับนะคะ ทักกล้องหน่อยค่ะ
เอาเดี๋ยวเอาแมสออกก่อนค่ะ ไม่ได้เอาแมสไม่ได้แมสออก
วีโอค่ะ
โอ้ขอโทษค่ะ มาพี่เบียร์มา เอาเป็นวิดีโอใช่ไหม พี่แมส
ถ่ายรูปไปไหม
ถ่ายไปแล้วกี้ หยิบกล้องดีดิ พอดีเลยมาเลย
เข้ากันหลายๆก็ได้
แป้งกล้องแป้งอะไร กล้องเรา
อร่อย
เข้ากล้องกับเข้ากล้อง
เข้ากล้องเข้ากล้อง แอบถ่ายเพื่อนๆเคย
ตอนนั้นมายังไม่เสร็จ
แล้วฉายได้บังลมตรงนั้นอะ พี่ฉายทางกับพี่อะนะพี่ฉายมากับพี่เหรอ ไม่หรอกก็ต้องคนต้องมา อืม เจอกันที่นี่ เปล่าค่ะแม่ค่ะ เอาตรงนี้แป๊บนะ ยังไม่รู้เลย
รวยไม่เผื่อแผ่เลยใช่ไหม ไม่ต้องเอื้อมนะให้พระมาตรงหน้านะเพื่อนใส่
ให้มีชัยและมีทรัพย์ มีด้วยกันทุกคนนะโยมนะ ปีหน้าเจอกันใหม่ โยมยุทธนาแข็งแรงใช่ไหมเอานั่นนะ หมออันที่นี่เป็นบุคคล
ขอให้ น้องมานี่นิดนึงปิดท้ายรถ
โยมถามว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่58โยม80 แล้วนะ
เปลี่ยนท่าไหมเปลี่ยนท่าไหม
โอ้เนี่ยมันนี่
เธอเอาด้านนี้เอาด้านนี้รูปไหม
ตอนนั้นมาเป็นผู้บริหารมาเป็นเจ้าอาวาสใหม่ๆนะท่านอายุยังไม่ถึง 30เลย
แต่ส่งตัวก็ได้นะไม่ต้อง จ้า
พอดีเจ้าอาวาสอาจารย์ท่านมรณภาพ
โอเค
เฉียง 45 องศา
ยกให้พี่สมศรีไปแล้ว
เร็วๆอย่าคุย เฉียงเฉียงเฉียง 45 องศาค่ะ หนึ่งสอง พี่วิชาคะ พี่วิชา
เอาหมดเลยคนไหนก็ได้เข้ามา
พี่วิชา ปูเอาไหนอะ
ตัวมันก็ ขายตัวมันโตหน่อย
สวยสีสด
ตัวมันโตหน่อย
เอามาขั้นพวกผู้ชายหน่อยไหม
ขยับมาขยับมา อย่ามาเอาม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 าถ่ายรูปหมู่มามา มามาถ่ายรูปหมู่มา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 เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเลี้ยงเลยเลี้ยงเลยเข้าหมู่หมู่หมู่มา
สวยเข้ามา
มามาหมู่มามามา
คนสวยเข้ามาใครรูปตัวสวยเข้ามาเลย
มามามาถ่ายรูปหมู่มา
ที่เหลือไม่สวยกลับไป
มาใครจะถ่ายรูปหมู่เข้ามา
ที่เหลือ
ใครสวยเข้ามา
คนเตี้ยคนเตี้ยอยู่ข้างคนสูงอยู่กลางมา
ใครรู้ว่าสวยเข้ามา ไอ้ไหมเขาถ่ายรูปหมู่นะ
ตะแคง โอ้ยเอาไม่ได้ เดี๋ยวด้านหน้า
นิมนต์อาจารย์นิมนต์อาจารย์ตรงกลางครับอาจารย์ เอาขอช่องหน่อยขอช่องหน่อยขอช่องกลางหน่อย ผู้ชายผู้ชายผู้ชายมาเหน็บข้าง โอเคโอเคโอเค
มาหลวงพ่อนั่ง
หลวงพ่อนั่ง ผู้ชายเหน็บข้างผู้ชายเหน็บข้าง ผู้ชายเหน็บข้าง มาใครจะนั่งข้างหน้าก็ได้ใครจะนั่งข้างหน้าก็ได้ โอเคโอเค โอเคมาเร็วเอาเข้ามาเร็วข้างหลังเข้ามาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเรียกขมุนเข้ามาเพียบแล้วค่ะ
เอาเร็วถึงโต๊ะถึงโต๊ะเข้ามาเร็วกัน เร็วถึงโต๊ะเข้ามาถึงโต๊ะเข้ามา เอาเข้าไปเข้าไปอยากถ่ายเข้ามาอยากถ่ายเข้ามา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
ยังไม่ได้ตั้งถ่ายว่าจะถ่ายอะไรก่อน เอาพาโนไหมเอาพาโนนะ ครับครับพาโนนะพาโนนี่ต้องนิ่งๆนะ พาโนก่อน หลังครับ เดี๋ยวนะตอนนี้จะเป็นภาพนิ่งนะครับจะเป็นภาพนิ่งนะครับ ตอนนี้จะเป็นภาพนิ่งนะครับขอภาพนิ่งแล้วเดี๋ยวขอภาพวิดีโอนะครับทั้งหมด3ช็อตนะครับ3ช็อตนะครับ3ช็อตภาพนี้จะเป็นภาพนิ่งนะครับภาพนิ่ง
อ้าวนิ่งครับนิ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตั้งกล้องขอภาพนิ่งนะตอนนี้จะเป็นภาพนิ่งนะครับป้าชิดๆเข้าไปนิดนึง ชิดๆเข้าไปริมๆชิดเข้าไปหน่อยเอาใจเข้ามา ใจเข้ามาตอนนี้เป็นภาพนิ่งนะครับตอนนี้เป็นภาพนิ่งเดี๋ยวช็อตสุดท้ายจะเป็นวิดีโอนะครับ พาโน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 
เดี๋ยวขอ ผ่านแป๊บนึง พี่ขอ TikTok ผ่านแป๊บนึง
เอานะครับ
เดี๋ยวแป๊บ TikTok ผ่านนะ
เอานะครับ1 2 3พาโนทำตามทำงานแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวเอาใหม่อีก ทะลึ่งกลับ
TikTok แป๊บนึง พาโนใช่ปะ เดี๋ยวอันนี้ต้อง รายละเอียด
จะเกาะกันก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก นับ1นับ2นับ3ถ่ายแล้วนะเป็นภาพนิ่งนะ นับ1นับ2นับ3ถ่ายแล้วนะ คุณแป้งได้ยัง ได้ยัง ได้แล้วนะเอายกมือหน่อยแสดงสัญลักษณ์มือหน่อยนับ1นับ2นับ3ลูกนี้ผมจะถ่ายครั้งสุดท้าย อ้าว แป้งเอาแป้งเอาแป้งเดี๋ยว
เปลี่ยนท่า action อะไรสบายสบายอะค่ะ ยืนเหมือนถ่าย ติดกำแพงเลย ถอยไปติดเลย
ได้ท่าแบบไหน เอาอย่างเงี้ย
ถอยไปอีก
อย่างเงี้ยอันเนี้ยผมว่าเข้าท่าเนี่ย
ไม่รู้เขาหายไปไหนกันหมด
ไม่
ตรงนี้เลย
พูดสุนังจะขึ้นไปเยอะ พูดสุนังอ่ะ
เอาตรงไหน
ให้เรายืนนี่อ่ะ
ไม่
เอาไงให้เขาพูดหรือว่า
คือให้มายืนทางนี้ค่ะ
อันนี้เหรอ
ระวังนะคะ
โอ้ยหินพวกนี้เลย
พอแป้งมองตะวัน
มีต้นไม้สวย
บุญกุศลใดก็ตามที่ท่านทำมาแล้วในอดีตกำลังสร้างสมบุญบารมีขณะนี้ปัจจุบันนี้จงเป็นตบะเดชะเพราะว่าปัจจัยให้ทุกท่านทุกคนได้รู้เท่าทันในความทุกข์ให้พ้นจากความทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสวัสดีครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ